สำหรับคนที่มองหาเลื่อยยนต์ในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับแล้วต้องการเครื่องที่มันอึดมันทนนะครับใช้งานง่ายแล้วก็ตอบสนองการใช้งานได้ดี แล้วเครื่องยนต์เนี่ยมีประสิทธิภาพในการใช้งานสูงนะครับก็ต้องเป็นเลื่อยยนต์ของแบรนด์นี้เลยครับเป็นแบรนด์ของ Honda นะครับตัวนี้มีทั้งเครื่อง 4 จังหวะแล้วก็ 2 จังหวะนะครับทางผู้ผลิตเนี่ยเขาเคลมมาว่าตัวเครื่องอัปเกรดตัวใหม่นี้นะครับเขาบอกว่าเขาอัปเกรดมาเป็น 4 จังหวะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่อง 4 จังหวะที่เขาเคลมกันมาเนี่ยว่ามันใช้งานดีนักหนานะมันมีอะไรพิเศษขึ้นมานะครับข้อแตกต่างของมันก็คือนะครับตัวนี้จะมีถังน้ำมันอยู่ 2 ถังนะครับซึ่งตัวนี้จะแยกระหว่างน้ำมัน 2T กับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับถังนี้นะครับก็ใช้สำหรับในการเติมน้ำมัน 2T นะครับแต่ส่วนถังนี้ก็จะเติมน้ำมันเบนซินเพียวๆเลยนะครับแบบไม่ต้องผสมนะครับตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะมีข้อดีในเรื่องของการใช้เลื่อยนะครับตัวเลื่อยจะมีความอึดความทนและก็ประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยสูงนะครับเพราะว่าตัวน้ำมัน 2T นะครับมันถูกดูดเข้าผสมด้วยเครื่องยนต์ของมันเองนะครับตัวน้ำมัน 2T นะครับจะถูกดูดเข้าไปด้วยเครื่องยนต์แล้วก็ผสมกันกับน้ำมันเบนซินอย่างสม่ำเสมอนะครับตัวนี้ก็จะทำให้ตัวเครื่องนะครับมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ลูกสูบของเครื่องยนต์นะครับมีอายุการใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับเพราะตัวนี้เราไม่ต้องผสมน้ำมันเองนะครับตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มแรงม้านะครับแล้วก็ให้กำลังที่สูงขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาเคลมมาว่าให้แรงม้าสูงสุดถึง 25 แรงนะครับแล้วก็ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 18.9 กิโลวัตต์นะครับถือว่าเป็นเลื่อยยนต์อีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่ราคาไม่แพงนะครับแต่ตัวเลื่อยเนี่ยมีความแรงมากครับเมื่อลูกค้าสั่งซื้อไปนะครับก็จะแถมน้ำมัน 2T ตัวนี้ไปให้นะครับก็ให้เราเติมเข้าไปที่ถังนี้เลยนะครับเมื่อเราใช้งานไปแล้วนะครับถ้าหากว่าน้ำมัน 2T นะครับที่เติมเข้าไปเนี่ยมันหมดนะครับก็ให้เราไปซื้อน้ำมัน 2T ตามร้านค้าทั่วไปมาใส่ได้เลยนะครับย้ำนะครับว่าต้องใส่น้ำมัน 2T เท่านั้นนะครับ